กินอะไร แน่
ที่
อ่าน
ที่บอกว่าจะที่บอกว่าจะกินเอ่ออันนี้ เอ่อจิอุจิ
เยอะ โอ้ ไปแล้ว อ้าวอ้าว สนุกใหญ่
อิทธิกรสิบคำนะคะ ที่จุดประชาสัม
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เข้ากล้องอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย น้องไม่ไหวแล้วมั้ง
ครับวันนี้ต้องฝากเลี้ยงได้ไหมครับ
ได้ลูก
ฝากเลี้ยงก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อ่ะแล้วจะจับยังไงอ่ะ นี่เหรอ โอเค
อ่าได้ไปไม่เป็นไร
นั่นแหละ
ลงกับคุณพ่อไหมลงกับคุณพ่อได้ไหม ลงกับคุณพ่อไหม
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะขณะนี้สระว่ายน้ำของเรากำลังจะปิดให้บริการในอีก สามสิบ นาทีโปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านและให้สัมภาระเข้ามาที่จุดทางออกสวนน้ำไฮโดรอควาพาร์คขอขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการค่ะ Our service
เออ นั่นแหละ
items before leaving. If you have a new card, please contact
โหท่าเยอะ
อาบแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะ
ท่าเยอะ
อย่านะพลอยไม่ได้ไม่ได้ แต่หนูเคยว่าฉายาหนูก็เลยได้
เดี๋ยวยังมั้ง
หนูว่าได้แล้ว
ร้อยหกสิบห้า
อยากเข้าไปเล่นเครื่องเล่นในห้าง
สงบแล้ว ไม่ใช้ถุงน้ำ เขาบอกว่าไม่ใช่ยัง ทีแรกจะได้ลอย
อ๋อมันสาลึก
ร้อยหกสิบห้า
ไปด้านนี้ข้างบนก่อน
น่ากลัวมากลึกหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร มา
ปลาให้พี่ได้ขอขอไปดิ
คนโต
คนโตจะได้ลอยคอแล้ว
ไปลูกไปเร็วรอบนึงก่อนกลับ ออกไปนู่นกลางแล้วกลับเข้ามา
จะกระโดด
อ่าได้ได้ครับ ไปตามหาสร้อยแล้วคนหนึ่ง เอา เลย
ตัวเด็กเด็กใส่ชุด เห็นไหมมันพอๆนะ เออค่อยๆปล่อยเท้ามา ตีขาเล่นแถวนี้แหละ
บอกขอบไว้
เออตีขาเล่นแต่
เจห้ามจมนะ
จมเกมดึงดึงตรงนั้นไว้
หมดเวลาแล้วครับมาขึ้นมาเร็ว
กี่โมง
ก็เขาบอกว่าหมดเวลาแล้วครับ
ก็
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรนะก็พ่อพ่อก็ทำให้ใหม่นะ
ไฟหาย
ไปนวดหลังไหม
แสดงว่าเก่งแล้วใช่ไหม
อ๋อสบายอู้
อ๋อเข้าใจละ นายต้องเอาให้มันนายต้องเหมือนสลัดไปเรื่อยเลย
พี่ดีครับ หนูจะขึ้นตอนไหนลูก
นวดก่อน
จนกว่าเขาจะไล่ออกครับ
เอ้า
นวดก่อนอ่า
มันก็ว่าอยู่นายหมายถึงนวดหลังอะไร
เออหัว
มันต้องนวดจมูก
เออไอ้อันเล็กๆของผมก่อน เออเราจะนอนที่ไหนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันห้างเออใช่ จะนอนที่ห้างเออใช่ได้นะเราไม่ได้ว่าแต่เราไม่
ฮะนายสอบยังไม่เสร็จเหรอ
ไม่ใช่ซ่อม
ซ้อมซ้อมเหรอ
ซ่อมซ่อม ตกหนึ่งวิชา
เฮ้ยนวดนวด น้องหลับ
ไปยังไปยัง
เขาเขายังเล่นเหมือนเดิมไหม
เขาไปสับ
โอ๊ยเจ็บเท้า
ไปนะ เราจะพาไปฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคนะนะ ผมจะไปของเด็กอันนั้นอ่ะไอ้ที่มันเทได้อะ
จะหมดเวลาแล้วลูก หลับค่ะค่ะ เดี๋ยววิ่งไปเก็บกัน